ดูงานพ่นกันบ้างปะ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมงานของทางร้านกันแบบละเอียดละเอียดหลายๆงานคละคละกันไปเลยนะครับอันดับแรกก็เป็นงานพ่นกันสนิมนะครับหลายๆคนถามกันมาเยอะเลยว่าขัดให้ก่อนไหมก็ขัดครับผมดูอย่างรถคันนี้นะครับปีกนกหน้าก็ติดคราบปูนน่าจะไปวิ่งทางที่เขาก่อสร้างมาครับแล้วคราบน้ำปูนมันติดเงี้ยก็ขัดให้ก่อนนะครับเครื่องมือการขัดเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับมีทั้งค้อนกระเทาะออกก่อนมีแปรงลวดในการขัดออกอย่างเงี้ยตามซอกเล็กๆก็จะมีแปรงลวดที่มันเป็นหางม้าอย่างเงี้ยนะครับเข้าตามซอกตามซอยนะครับแล้วก็มีเครื่องขัดที่เป็นใบขัดโดยเฉพาะเหมือนที่น้องเขาขัดอยู่เวลาขัดเครื่องขัดเนี่ยต้องใส่แว่นนะครับไม่งั้นกระเด็นเข้าตานี่ร้องจากเลยอ่านี่ขัดคราบปูนออกแล้วสังเกตไหมฮะมันก็จะเหลือผิวเนื้อเหล็กสวยๆแบบนี้เวลาพ่นกันสนิมไปมันจะได้ไปจับติดกับชิ้นงานได้ดีนะครับจะได้ปกป้องได้ดีอ่าโอเคนี่ก็เป็นงานเรื่องของการพ่นเนาะก็ตกลงว่าขัดให้ก่อนนะครับส่วนของแต่งเนี่ยอย่างคันนี้แต่งโช้คอัพมาอย่างเงี้ยของมิยาโมโตะเงี้ยเราก็หุ้มให้นะครับลูกค้าอุตส่าห์ไปเสียตังค์แต่งของแต่งมาแล้วจะไปพ่นทำไมใช่ไหมควรจะต้องโชว์ให้มันสวยๆอยู่แล้วนะครับแล้วว่าจัดการให้ส่วนไหนที่เป็นงานรายละเอียดเราก็เก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับอ่ะ เรื่องการพ่นก็ใช้เวลาคันหนึ่งก็สี่ชั่วโมงนะครับลูกค้าบางรายก็บอกว่าทำไมเร็วจังแต่ว่าต้องบอกว่าทีมงานพ่นเรามีกันต้อง ห้าหก คนนะครับไม่ได้พ่นคนเดียวฉะนั้นสี่ชั่วโมงเนี่ยพอแล้วทั้งล้างทั้งขัดทั้งกัดหยุดพ่นนะครับส่วนงานอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างห้องเครื่องนะครับก็ใช้น้ำยาล้างอย่างดีนะครับสำหรับในการล้างห้องเครื่องโดยเฉพาะนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่างาน detailing เก็บซอกประตูสปาภายในอย่างเงี้ยทางร้านก็มีให้บริการอย่างคันนี้ก็สปาภายในก็รื้อเบาะออกหมดเลยเดี๋ยวก็เอาไปซักพรมนะครับงานสีก็มีไม่ว่าจะเป็นขัดสีปรับสภาพผิวอย่างเช่นสีดำคันนี้โอ้โหลายพร้อยเลยไม่รู้ว่าเป็นลายแทงอะไรนะครับเป็นใยเป็นรุ้งเต็มไปหมด อ่ะเมื่อขัดปรับสภาพผิวมาแล้วเป็นไงฉ่ำไหมฉ่ำไหมอย่างคันนี้นะครับก็ detailing เต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อนะครับผิวสีก็เดี๋ยวจะลงเคลือบแก้วด้วยเช่นเดียวกับคัน เอ็ม จี แซด เอส สีแดงข้างๆอ่ะอันนั้นก็เป็นงาน detailing เหมือนกันนะครับที่ร้านก็รับจบครบเลยตั้งแต่หัวจดเท้าภายนอกภายในรับทำให้แบบหมดเลยมีปัญหาเรื่องไหนปรึกษามาได้ภายในหรือจะสภาพผิวสีหรือพ่นกันสนิมทุกอย่างนะครับรวมถึงขัดไฟหน้าฟื้นฟูพลาสติกดำต่างๆนานาเนี่ยที่เป็นเรื่องความปลอดภัยความสวยความงามก็จัดไป